จ้าทุกคน สวัสดีชาวสวนนะคะเพื่อนๆสวัสดีทุกคนค่ะ <laughs> อยู่ในสวนเช่นเคยนะคะ โอ้ยหลังจากเมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะตกอย่างแรงเลยนะคะ เนี่ยดูต้นยังเปียกอยู่เลยนะคะ นี่เราก็มาทำภารกิจเช่นเคยแล้วค่ะ ทุกคนคะฝนตกแบบนี้ไม่รู้ว่าจะได้ดอกหรือจะได้ยอดกันดี <laughs> ฝนตกแบบนี้เราก็งานเข้าแล้วสิคะทุกคนสะสมอาหารต่อแล้วกันค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เนาะก็สู้กันไปแล้วค่ะเพื่อนๆทำงานวนไปได้ไร่ในสวนดูต้นก็เปียกนะ เนี่ย ต้นก็ยังเปียก แต่งานเราก็ต้องทำนะทุกคน เพราะว่าเอ็นสูงมากเลยนะคะ เพราะว่าไนโตรเจนเมื่อคืนแบบเยอะจัดแล้วฝนมันก็หนักมากด้วย แล้วทีนี้เราก็ดอกก็กำลังจะมายอดก็กำลังจะเดิน สนุกมากเลยค่ะปีนี้ <laughs> ก็ต้องทำงานหนักกันนิดนึงนะคะ เนาะทำสวนทุเรียนนี่ก็ต้องพึ่งดวงด้วยแหละเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ใครที่แบบว่าได้ดอกมาแล้วเป็นเหยียดตีนหนูมาก็สบายใจ ไปนะคะ แต่ บางท่านที่แบบว่าอย่างเช่นของเราเนี่ย มันยังอยู่ในช่วงแบบเป็นแบบว่าลูกผีลูกคนละค่ะ ทุกคนมันเป็นแบบตาปลา เป็นแบบไข่ปลาตาปูอย่างเงี้ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นแขนง ได้นะคะ ถ้าฝนเยอะอย่างเงี้ย ฝนตกมาเป็นแบบ2 วันเมื่อวานก็ตกวันนี้ก็ตกติดต่อกัน2 วันแล้วค่ะ เนี่ย เราก็เลย ไล่ตัดเอ็นสักหน่อยนะคะ ทุกคนเพื่อ อย่างน้อยเราก็ได้ทำอะไรช่วยเขาบ้างแหละเนาะเผื่อยังแบบว่าเขาจะได้เป็นแบบ ไม่เป็นแหนงอะนะ <laughs> ก็จังซี่ละนะทุกคนค่ะเหตุงานวนไปจ้า ในเมื่ออากาศนั้นไม่ได้ฝนฟ้ามันไม่อำนวยนะคะ ทุกคน มันก็ต้องสู้กันต้องสู้กันอีก <laughs> เนี่ยเราก็สะสมอาหารให้เลยนะคะ ทุกคน เนี่ยต้นโยงโยงต้นเนี้ยยังไม่มานะเนี่ย2-3ต้นเนี่ยต้นใหญ่ๆเนี่ย ยังไม่ออกดอกให้เห็นนะยังไม่เห็นมีตาปูตาปลานู่นแหละคงจะเป็น ไปปลายเดือนก็ไม่แน่นะ ก็สะสมอาหารวนไป แต่บางต้นเนี่ยในระยะแบบว่ามันยังไม่พ้นวิกฤต แบบนี้นะคะเพราะฝนตกมันเป็นแบบตาปูตาปลาอย่างเงี้ยฝนเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแหนงได้เนาะมันก็สามารถที่จะเป็นแขนงได้เนาะ เราก็ต้องมาช่วยเขานิดนึงนะคะ ทุกคน นี่เนี่ย ปฏิบัติการเร่งด่วนนะคะ <laughs> เนี่ยต้นยังเปียกอยู่เลยใบก็ยังเปียกแต่ปกติก็ไม่เป็นตาพ่นยาดอกเนาะแต่มันจำเป็นนะคะ ทุกคน งานเร่งด่วน นะเราก็ต้อง อัด ตัดเอ็นไปก่อนเนาะ เอาตัดเอ็นเข้าไปแทนไนโตรเจนแล้วกัน <laughs> ด้วย032ด้วย0 52 34นะคะทุกคน นั่นแหละ นะ ก็มีตัวเดียวนี่แหละที่ช่วยได้ ช่วยได้ไม่ได้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปละค่ะทุกคนค่ะ ต้องดูนี่เดี๋ยวจะพามาดูไหนต้นไหนนะที่มันเป็นแบบ นี่ต้นนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ตาปูแบบนี้ค่ะนี่ ลักษณะตาปูตาปลาเนี่ย ไข่ปลาเนี่ยไข่ปลาแบบนี้ค่ะทุกคนเนี่ย มันเป็นแบบนี้เยอะมากแล้วทีนี้มันยังไม่พ้นวิกฤตมันยังเป็นลูกผีลูกคนอยู่ นะคะทุกคนแล้วเจอฝนหนักๆแบบนี้มันจะกลายเป็นแขนงได้ นะทุกคนมันจะกลายเป็นแหนงได้เราก็ต้องลุยงานกันแต่เช้าเลย งานเข้าเลยนะคะ ค่ะก็ ดูฝนค่ะดูฟ้านะคะไม่มีแดดไม่มีอะไรเลยเนี่ยดูสิ มืดครึ้มเลยค่ะทุกคน แต่งานก็ต้องทำงานเราต้องเดินหน้า นะคะทุกคนค่ะ <laughs> ค่ะก็อัปเดตให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย